ครับ สวัสดีครับครับวันนี้ผมวุฒิครับวันนี้ก็มาเก็บบันทึก ต้นทองบางสะพานนี่ฮะผมได้มาจากร้านพี่แดงนะฮะ ร้านพี่แดงบูรพาพันไม้นี่ครับ ทองบางสะพาน อันนี้มาเก็บบันทึกการปลูกทุเรียนไม่ได้ทำคลิปตั้งแต่ปลูก <laughs> ปลูกตอนเย็นละ ก็เลยมาทำเก็บไว้ก่อนเดี๋ยว จะ ได้ดูว่าปลูกแบบ PRM อันนี้ฮะก็ปลูกตั้งแต่วันที่4 2 วันแล้วนะฮะนี่ปลูกแบบ2 วันแล้วนี่ฮะ ก็ต้นที่ผมได้มาของพี่แดงมันต้น150หรือ200จะไม่ได้ อันนี้ผมเลี้ยงกับระบบ PRM ก่อนแล้วมา2ต้นนี่ฮะ เลี้ยงจนมันเดินยอดอย่างนี้แล้วนะเพราะผมใส่วัสดุปรุงดินชนิดแห้ง ไปในถุงนี่ฮะแล้วก็ เลี้ยงไว้สักอาทิตย์หนึ่งมันก็เริ่มมีการแตกยอดอย่างเงี้ย หลังจากนั้นผมก็เอามาลงนี่ฮะแนวทางการปลูกแบบ PRM ก็คือขุดหลุม ไม่ลึกก็เหมือนเดิมมาฮะขุดหลุมพอประมาณนี่ฮะ แล้วก็ปลูกไม่ลึกฮะปลูกไม่ลึก นี่ปลูกแค่ ตัว ฝังไปประมาณโผล่มาประมาณนิ้วหนึ่ง จากที่เราขุดลงไปนี่ฮะ แล้วก็ใช้วัสดุปรุงดินสูตรแห้งเนี่ยที่เราหมักไว้อะโรยรอบๆเลย จริงๆอาจารย์พ่อให้โรยโซคอนด้วยแต่ผมไม่ได้โรย <laughs> ลืมก็ไม่เป็นไร ก็เอาวัสดุปรุงดินสูตรแห้งโรยไป เสร็จแล้วก็คลุมฟางพอเราปลูกเสร็จแล้วไม่ได้ตัดรากเหมือนเดิมนะ การตัดรากหรือไม่ตัดรากไม่มีผลกับทุเรียนนะฮะเพราะว่ารากหากินของทุเรียนเนี่ยอยู่ข้างบนนะตามที่เราเข้าใจทั้งหมดก็คือรากมันอยู่บนอยู่แล้วมันไม่ได้ลงลึกนะฮะ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวรากที่ ตัดหรือไม่ตัดเนี่ยมันไม่ได้มีผลนะฮะแล้วก็ปุ๋ยไม่ต้องไปใส่รองก้นหลุม ก็คือให้ใส่ข้างบนเลยเพราะว่าถ้าใส่รองก้นหลุม ความเป็นไปได้เอาความเป็นจริงหลักการเป็นจริงใส่รองก้นหลุมปุ๊บเวลารดน้ำมันก็ทำให้ปุ๋ยลงไปข้างล่างไปอีกราก กว่ารากจะได้กินอ่ะมันใช้เวลาเท่ากลายเป็นว่าไอ้มันไม่ได้ประโยชน์เลยตรงนั้นแต่เราใส่บนผิวดินข้างบนอ่ะเวลาเรารดน้ำปุ๊บ มันก็ซึมลงดินไปรากมันก็อยู่บนผิวบนเนี่ยมันจะ ได้กินเลยตรงนั้นก็ตามให้การปลูกเนี่ยไม่ต้องไป รดไม่ต้องไป รองก้นหลุมตรงนั้นนะหลักการในการปลูกแบบ PRM คือปลูกไปเลยไม่ต้องไปซีเรียสอะไรก็คือผมก็ทำโคกประมาณนิดหน่อยอันนี้ปลูกต้นเดิมที่มันตายไปเพราะว่าตรงนี้น้ำมันขังผมก็ค่อยเอาดินเนี่ยมาถมเป็นลดให้มันสูงพอประมาณไม่ได้เยอะฮะสูงจากระดับเดิมหน่อยนึงแค่นั้นเองฮะ แล้วก็ ปลูกเลยหลักการ ตัวนี้คือเลี้ยงดินให้มีชีวิตก็ห่มดินฮะพอเราใส่วัสดุปรุงดินสูตรแห้งที่เราทำแล้วเราก็มาห่มดิน พอห่มดินด้วยฟางหรือเศษหญ้าอะไรก็แล้วแต่ห่มพอประมาณอย่างเงี้ยฮะห่มพอประมาณอันนี้ต้นอยู่ประมาณนี้ผมก็ห่มเลยออกมาสักประมาณ 30-40 เซนนะตรงนั้นโดยรอบฮะแล้วก็ใส่วัสดุปรุงดินสูตรแห้งเนี่ยใส่ให้รอบที่เราห่มเลยนะฮะแล้วก็รดน้ำฮิวมิกตามรดน้ำที่เราทำสูตรน้ำ รดตามเสร็จแล้วเราก็มารดน้ำเปล่าตามไปสักบัวหนึ่งรดน้ำฮิวมิกสักบัวหนึ่งแล้วก็รดน้ำเปล่าตามสักบัวหนึ่งหลังจากนั้นก็เช้า ของอีกวันค่อยรดน้ำ ซ้ำไปอีกรอบหนึ่งหลังจากนั้นก็ทิ้งได้แล้ววันสองวันครั้งได้แล้วอันนี้ช่วงเดือนเมษายนนะเพราะเราห่มดิน ปุ๊บเนี่ยความชื้นอ่ะมันเก็บได้นานเห็นไหมฮะ เนี่ยยังชื้นอยู่เลยชื้นเปียกอยู่เลยมีราขึ้นแล้วฮะ มีราขาวขึ้นมีใยแล้วเนี่ยฮะ แสดงว่าดินมีชีวิตแล้วเริ่มมีจุลินทรีย์เกิดขึ้น มีฮิวมัสเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เห็นไหมราขาวแล้วนี่ฮะ มีราขาวด้านในแล้วแต่ชื้นนะชื้นแฉะอยู่เลยนะ ชื้นเปียกอยู่เลยฮะตรงนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งรดน้ำ บ่อย มันก็ทำให้ยิ่งแฉะยิ่งชุ่มมากไปก็ให้ปรับได้เลยเนี่ยปลูกวันแรกก็รดน้ำวันเว้นวันช่วงเดือนเมษาไม่ได้ทำสแลมอะไรเหมือนเดิมเนี่ยฮะ เดี๋ยวให้ดูแดดก็วันนี้มันวันที่6แดดไม่มีอันนี้ช่วง3 โมงเพราะว่า พายุ ฤดูร้อนน่าจะเข้าแต่ไม่รู้จะเข้าตรงไหนก่อนนะ วันนี้วันแรกพรุ่งนี้หรือนี้วันที่9นี่ จะโดนกันที่ไหนก็ยังไม่รู้นะแต่ที่นี่ก็มีอาการว่ามันจะมาเหมือนกัน <laughs> แต่ไม่รู้จะแบบไหน ก็เสี่ยงๆอยู่ฮะ ใครมียันกันลมก็เตรียมติดยันกันลมได้เลยนะฮะสำหรับสวนที่มีผลผลิตเยอะๆ จะได้ช่วยได้อันนี้เป็นสายมู <laughs> ว่ากันไปนะฮะ อันนี้มาดู ต้นทองบางสะพานปลูกตั้งแต่วันที่4 เมษายน 2566 นี่ครับปลูกแบบระบบ PRM แทนต้นหมอนทองที่ตายไป ฮะ ที่ตายไปเพราะว่าต้นหมอนทองตรงนี้น้ำอุ่ม น้ำแช่เรียบร้อยไม่เหลือฮะเพราะนั้นต้องทำพื้นที่ให้มันสะเด็ดน้ำให้ดีแล้วค่อยปลูกทุเรียนฮะ <laughs> อันนี้ก็ประสบการณ์ในหลายอย่างนะแต่ว่าผมก็ปลูกแบบเดินยอดอย่างนี้นะไม่ต้องมาซีเรียสอะไรนะฮะต้นสูงก็ประมาณสัก40 เซนนะประมาณแขนหนึ่งนี่ฮะ ประมาณแขนหนึ่งอันนี้ทองบางสะพานเดี๋ยวต้องไปหาตัว มันจะมีทองนินจงผมมีแล้วเนาะทองบางสะพานแล้วก็จะมีทองตำตัว เดี๋ยวผมไปดูที่ร้านบูรพา ของอีกร้านนึงเขาจะน่าจะมีไม่รู้ร้านที่ไหนมีมาลืมถามด้วย เดี๋ยวจะไปดูทองตำตัวเอามาอีกหนึ่งต้นนะฮะ อันนี้มาดูระบบ PRM ที่ทำที่ปลูกนะทุเรียนเล็ก ปลูกแบบง่ายๆสไตล์ PRM สไตล์อาจารย์พ่ออาจารย์ตีนี่ครับ ไม่ต้องไปซีเรียสกังวลอะไรมากมายทีนี้น้ำฮิวมิกเนี่ยเราอาจจะลด บ่อยหน่อย มันก็สร้างหน้าดินได้เร็วขึ้นอันนี้มันอยู่ที่เราแล้วฮะมันเพราะมันประหยัดอยู่แล้ว นี้พอเราลดไปสัก ฮิวมิกอาจจะ3 วันครั้ง2 วันครั้งแล้วแต่เรา หลังจากนั้นวัสดุปรุงดินสูตรแห้งเราใส่ไปแล้วรอบที่2เราก็ รอบแรกเราใส่วัสดุเตรียมดินเนาะ รอบที่2เราก็ใส่วัสดุปรุงดินสูตรที่ผมหมัก633เอามาใส่ได้อีกสักประมาณ10วันค่อยมาใส่ก็ได้สิ ตรงนั้นฮะมันทีนี้มันก็จะมีสูตรปุ๋ย ตัวหน้าตัวกลางตัวท้ายเอามาเสริมนิดหน่อยเติมธาตุอาหารนิดหน่อยแล้วก็มีธาตุหลักธาตุรองมีจุลินทรีย์มีอะไรอยู่ในระบบนิเวศของมันและสร้างระบบนิเวศของมัน ฟางหญ้าเนี่ยเดี๋ยวพอมันเริ่มหมดเราก็ตัดแล้วก็มาห่มอีกเหมือนเดิมทีนี้เราอาจจะห่ม ออกไปข้างนอกอีก ออกไปข้างนอกอีกให้มันกว้างออกไปอีก ได้ตรงนั้นมันก็จะค่อยๆสร้าง หน้าดินสร้างสิ่งมีชีวิตรอระบบรากของทุเรียนค่อยๆขยายออกมาเดี๋ยวผมก็จะมาดูมาวัดผลด้วยว่าปลูกตั้งแต่วันที่4เนี่ยการเติบโตของเขาเนี่ยจะเป็นแบบไหนในระบบ PRM เนี่ยไม่ต้องไปพ่นฮอร์โมนไม่ต้องไปพ่นสารเคมีทางใบเหมือนเดิมเราเน้นปรุงดินใส่ทางดินอย่างเดียวเนี่ย สบายไหมถามว่า พอผมมาทำ PRM ของอาจารย์พ่อนี่ เครื่องพ่นฮอร์โมนผมไม่ได้ใช้ไม่ได้ติดมา12 เดือนอีกแล้ว <laughs> ตั้งแต่ตอนนั้นใช้อยู่พักหนึ่งฮะ ตอนนั้นใช้พ่นตัวไอ้คู่หูทำใช้คู่หูอยู่พักหนึ่งพอเจออาจารย์ตีอาจารย์พ่อก็เลิกอีกไม่ได้ใช้อีกนะ อันนี้ก็มาดูที่ว่าเริ่มฟื้นฟูเริ่มแตกแล้ว นี่ฮะใส่วัสดุปรุงดินสูตรแห้งแล้วก็โรยด้วยผงโซคอนเรียกระบบรากกระตุ้นออกมา แตกมาพร้อมดอกเลยมันก็ <laughs> ดอกรุ่นนี้มันไม่ได้เอาไว้แต่ว่าเอาไว้เล่นๆให้เหมือนมันเรียนรู้เดี๋ยวมันก็ปล่อยหลุดเองมันนะฮะ <coughs> แต่แขนงใหม่ตาใหม่ออกมาหมดเลยเนี่ย ยอดออกมาหมดเลยทุกต้นเลยนะ ทุกต้นเลยนี่แตกอย่างนี้ทุกต้นเลย ปีนี้ไม่ได้ลูกเพราะว่าทำแบบ อินทรีย์ธาตุอาหารไม่พอมันจะปีเว้นปีเราดู อาจารย์พ่อบอกว่าถ้ามันแตกนะฮะ ยิ่งยอดยาวรากยิ่งใหม่ยิ่งออกเยอะเนี่ยออกมาเกือบคืบนะ อันนี้ก็คือเป็นระบบที่ผมค่อยๆปรับเปลี่ยนให้ทาง FC และเพื่อนๆได้เอาไปใช้นะได้เห็นความแตกต่างหลายๆท่านและที่ใช้ระบบ PRM แค่โรยโซคอนเข้าไปเนี่ย จากเดิมเนี่ย 4-5 วันเห็นผลแล้วเริ่มมีการผลิยอดแต่ยอดมา ใหม่แล้วก็กำลังทำวัสดุปรุงดินสูตรแห้งกันเยอะแยะเลยตอนนี้นะ เนี่ยความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากธาตุอาหารครบทีนี้ธาตุอาหารครบเพียงพอ และถูกประหยัดนะ พอเราทำปุ๋ยเองทำทุกสิ่งขึ้นมาเองเนี่ย เห็นไหมฮะตอบโจทย์เลย2 เดือนที่ผม ทำเนี่ยโอ้โห ต้นเล็กต้นใหญ่แต่ยอมรับเลยว่าไม่ได้กินลูกเพราะเราเดินสุดโต่งไปเองฮะสุดโต่งไปเอง ทำให้ธาตุอาหารไม่เพียงพอแต่ตอนนี้ใบผิดจากเดิมแล้ว นี่ฮะ <laughs> ใบระบบ PRM ผมนี่ฮะ โอ้โห นี่ เริ่มฟื้นมาหมดแล้วนี่ทุเรียนที่นี่ก็เดินยอดแตกอย่างนี้นี่ แต่แมลงมีไม่มีเหมือนเดิมเพราะผมไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลงยาฮอร์โมนแต่ว่า ยอดออกมาหมดแล้วระบบรากใหม่ออกมาหมดแล้ว นี่ฮะ ห่มบ่มดินแค่นั้นเองหลักการห่มบ่มดิน ดินคือพ่อน้ำคือแม่ของอาจารย์ต้นไม้คือลูกฮะตรงนั้นหลักการของอาจารย์ตี นี่ฮะแล้วก็ ใช้วัสดุ เตรียมดิน ถ้าเคยทุกคนถ้ายังไม่เคยใช้เลยก็เตรียมดินก่อน ก็คือไอตัว มูลวัวหมัก สูตร โซคอน1ขีด ยูเรีย1ขีดอะมิโน50ลิตรหมัก7วัน กับ มูลวัว10กิโลเนี่ยเอามาใช้ก่อนเนี่ยตัวเนี้ยเตรียมดิน แล้วก็ค่อยมาเติมน้ำฮิวมิกก็คือเป็นสูตรน้ำในช่องผมก็จะมีบอกอยู่ อันนี้เป็นต้นหลังบ้านนะแล้วก็ต้นหน้าบ้านก็ต้นไหนโทรมๆใช้เวลา ต้องใช้เวลาหน่อยประมาณสัก 3-4 เดือนถึงจะเริ่มฟื้นแต่ต้นไหนที่ว่าระบบรากดีแล้วเนี่ยใบมันจะผิดเลย ใบมันจะใหญ่ขึ้น หนาขึ้นนะ หนาขึ้นธาตุอาหารมันมีให้เพียงพอแล้วก็มีการเดินรากที่ดี นะ ถ้าเจอก่อนตั้งแต่ปีที่แล้วนี่ป่านนี้คงจะได้เงินแสนเข้ามาแหละ <laughs> นะแต่ว่าวันนี้มันต้องมาเริ่มใหม่ปีหน้าค่อยว่ากันพี่อ้อยเขาตัดแล้วผมก็ยังไม่ได้ไปถ่ายเดี๋ยวต้องโทรหาพี่อ้อยก่อนว่า พี่อ้อยตัดเสร็จหรือยังนะตรงนั้นจะได้ไปเก็บทำข้อมูล สวน400ต้นในระบบ PRM ให้ว่า ได้ประมาณไหน ตรงนี้แต่ที่ ทุกคนได้ทำแล้วก็ผมได้ทำได้เดินแนวทางอาจารย์พ่อเนี่ย มีการ แตกตาใหม่ได้ดีในแค่มูลวัวกับวัสดุเตรียมดินกับปุ๋ยเคมีแค่ 1% เอาง่ายๆสมมติ10 ต่อ 1เนาะ10% นี่เนาะเพราะมัน1ขีดกับมูลวัว10กระสอบ10กิโล เฮ้ยไม่ใช่1%ถูกแล้วประมาณนั้นป่ะคำนวณไม่ถูก เนี่ยมูซันคิงเนี่ยเดิน ระบบรากหมดเลยนะระบบยอดหมดเลยอันนี้แค่โซคอนกับวัสดุเตรียมดินสูตรแห้งนะแล้วก็ปล่อยน้ำฮิวมิกครั้งเดียวปล่อยไปกับระบบสปริงเกอร์ด้านหลังของผมเนี่ย มันก็ใช้เวลาสักประมาณ2เดือนก็มีการ เริ่มมีการปรับเปลี่ยนเริ่มมีการ ยังไง ต้นไม้มันเริ่มตอบสนองกับธาตุอาหารแล้วก็ จุลินทรีย์ที่ได้เริ่มเกิดขึ้นนี่ฮะเห็นไหมแล้วก็แมลงมันก็ ค่อยๆลดน้อยไปเองมันนะมันก็ไม่มีอยู่แล้วผมไม่ได้ใช้ยาเคมีตั้งแต่เบื้องต้นใน10 ปีที่ทำระบบอินทรีย์มันก็ไม่มีอยู่แล้วนะ เนี่ยก็ค่อยๆเก็บ ความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวก็มาดูว่าปีนี้โซนพวกนี้จะให้ผลผลิตได้แค่ไหน ผมก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะฮะอันนี้เป็นคลิปปลูกตัวทองบางสะพานวันที่4เนาะ ก็มาเก็บบันทึกด้วยแล้วก็มาดูความเปลี่ยนแปลงในระบบ PRM ในแนวทางที่ ประหยัดต้นทุนได้จริงแล้วก็ช่วยเกษตรกรได้จริงตรงนี้ก็อยากฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับสวัสดีครับ